ค่ะก็สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับหนูวึงเกมมิ่งนะคะ ทุกคนวันนี้นี่เลยจ้ะแม่กาเนชานะคะ GaneshaFotune นะ หนูก็เดี๋ยวมาซื้อฟรีอวดไปเลยจ้ะ ไม่รู้จะได้อวดหรือเปล่านะคะ ทุกคนตอนนี้หนูก็อยู่บน BetFlix สิบเอ็ด นะคะ ระบบฝากถอนอัตโนมัตินะจ๊ะแม่ เร็วทันใจสุดๆนะคะ ค่ายเกมก็ฟาดมาให้แล้ว ห้าสิบบวกบวกๆเด้อ ลุยเลยโอ้โห ได้แปดหมุนว่ะ ได้มาแปดหมุนนะคะ My God เธอจะแกล้งฉันปะเนี่ย เออ สวย สวยจริงเปล่าวะสองร้อยสี่สิบเนี่ย <laughs> มันสวยจริงอะเปล่า อุ้ยพวงมาลัยแถวสามปะ ได้ปะ ได้ปะ อุ้ยได้ด้วย เอาดิ เอาดิ เอาจริงดิวะ เออ ให้โอกาสมันหน่อยแม่เหลืออีกสี่หมุนนะคะทุกคน เอ้ย เอออะ กดดันมันเวอร์ ก็คือเพิ่งมาได้ครึ่งทางเอง แต่ว่าวายมันเป็นแบบเกมนี้วายมันสวยอยู่แล้วนะทุกคน ก็คือวายมันไหลอยู่แล้วอะ นี่ไง ได้พวงมาลัยต่อถูกเจด้วยเป็นไง เออดิ เอาดิ เอาดิแม่ สวยดิ สวยดิ ดอกนี้ห้าพันกว่าเลยเป็นไง เป็นไงอย่าแขวะมันดีนัก <laughs> เลิศจ้ะ ยืนปรบมือให้สามที เอาเลิศ scatter ขาดหนึ่ง มาเปล่า สวยเก็บไว้อย่างนี้ เลิศดิ เลิศดิ โอ้โห เก้าสิบ ลูกเจี๊ยบเวอร์แม่อีกสองตัวเอาสิ scatter ขาดอีกหนึ่งอะ แต่มันก็ไม่น่าลงหรอก เพราะถ้ามันมามันจะมาแบบเรียงกันเลยสี่แถวข้างบนนะคะ เกมนี้เนาะ เป็นเออ เข้าพวกเวอร์ แล้ววายอย่างนี้สวย คูณ คูณสิบแปด คูณสิบแปดจ้า เออ เลิศแม่ มันเลิศ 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 สองสามหมุนแรกอาจจะเงียบหน่อย แต่ว่ามันมาปังท้ายๆนะคะทุกคนอาแตกแตนไปเลยจ้ะแม่ หนูก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เท่านี้เลยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็แตกๆแบบนี้เลยนะกับ BetFlix สิบเอ็ด นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย